สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของสายรุ้งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ สายรุ้งไปสวนมาได้มะพร้าวมาเนี่ยค่ะ ได้มาทั้งหมด 8 ลูก ตอนนี้ก็คือมันเสียไปลูกนึงใน 8 ลูก แล้วก็สายรุ้งก็เอากลับมาที่คอนโด 7 ลูก แล้วก็สายรุ้งก็มาปอกมะพร้าวออกนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ เพราะว่าสายรุ้งจะไปปอกเอาน้ำแล้วก็เอาเนื้อ สายรุ้งก็ปอกแค่นี้ ปอกแค่ตูดถูกไหม เนี่ยค่ะ สายรุ้งก็ปอกแค่ตูดมะพร้าวเนาะ นี่เห็นไหม สายรุ้งก็จะไปเอาน้ำแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวมาถวายพระค่ะ สายรุ้งก็นึกได้ว่า เอ๊ะ เราก็ปอกเปลือกมะพร้าวแล้วเราก็จะเอาไปทิ้งเนาะ เราก็นึกได้ เอ๊ะ เรามีขวดอยู่นี่หว่า น้องมนเห็นไหมคะ เปลือกมะพร้าวนี่มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าการเอาไปทิ้งอ่ะ สายรุ้งก็คิดอย่างนี้เนาะ ก็เลยเอาขวดมานะคะ เอาเปลือกมะพร้าวใส่เข้าไปในขวดเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เอาเปลือกมะพร้าวนะคะ ไอ้ที่ชิ้นใหญ่ๆก็เอาลงขวดใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ใส่เข้าไปในขวดใส่ทำไมนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ ก็เอาลงขวดเล็กเนาะ ไอ้ที่มันเป็นซุยๆที่สายรุ้งสับอะค่ะ เราก็เอาลงไปในขวดเล็ก นี่ค่ะ สายรุ้งจะเอาเปลือกมะพร้าวไปให้ EM กินค่ะ สายรุ้งจะขยายหัวเชื้อ EM กับเปลือกมะพร้าว อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีธาตุอาหารอะไรที่มีประโยชน์ต่อพืชบ้างนะคะ ที่แน่ๆคือเปลือกมะพร้าวเนี่ยมันน่าจะเป็นพวก ที่มันเป็นเหมือนเวลาเราเผาไม้อะค่ะ เป็นเหมือนถ่านอะคล้ายๆอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้อะไร มันจะให้อะไรดี แต่เบื้องต้นเนี่ยสายรุ้งทำทุกอย่างเหมือนเป็นงานวิจัยอะค่ะ เป็นสิ่งที่เอ๊ะมันเป็นขยะแล้วเราจะทิ้ง แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะ แต่ณตอนนี้สายรุ้งก็ยังตอบอะไรไม่ได้ว่าการที่เราจะเอา EM มาหมักกับเปลือกมะพร้าวเนี่ย มันจะให้คุณค่าทางอาหารหรือว่าประโยชน์หรือว่าสารอาหารอะไรกับพืชของในสวนของสายรุ้งว่าจะเป็นต้นไม้ที่สายรุ้งปลูกหรือว่าที่สวนนะคะ แต่เบื้องต้นก็จะทำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอมันเป็นนะคะ เราก็จะเอาไปลดดูแล้วก็ทำวิจัยดู แล้วสายรุ้งจะลงคลิป YouTube ให้ต่อเนื่องนะคะว่าหลังจากที่สายรุ้งทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นเมื่อไหร่มันจะเป็นปกติเวลาสายรุ้งทำEM ฮอร์โมนผลไม้มันก็จะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ก็จะเป็นนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เปลือกมะพร้าวเนี่ยสายรุ้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเอ็มเขาจะใช้เวลาย่อยสลายนานแค่ไหนมันถึงจะเป็นแล้วนำไปใช้ได้เนาะ แต่เบื้องต้นสายรุ้งจะอัปเดตคลิปให้ดูทุกสัปดาห์ แล้วถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยสายรุ้งเอาไปทดลองกับต้นอะไร แล้วได้ผลยังไงสายรุ้งจะมาลงช่อง YouTube ให้ดูตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube แล้วก็งานวิจัยของสายรุ้งนะคะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยสายรุ้งไม่ได้ไปหอบเอาขยะจากข้างนอก สายรุ้งเอาขยะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็มองว่า เราจะใช้ประโยชน์อะไรกับสิ่งนี้ได้บ้างนะคะ ก็เลยทำวิจัยโดยการใช้ EM ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยลองให้เขากินเปลือกมะพร้าวดูซิว่า พอเขากินเปลือกมะพร้าวย่อยสลายแล้วเนี่ย ได้น้ำ EM ออกมาเนี่ย มันมีคุณค่าหรือว่ามีประโยชน์อะไรกับพืชของเรานะคะ ตรงนี้ก็ฝากทุกคนคอยติดตามให้สายรุ้งด้วยนะคะ ว่าสายรุ้งจะอัปเดตคลิปให้ดูทุกสัปดาห์ว่าผลเป็นยังไง เอาไปใช้กับอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้สายรุ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สายรุ้งเป็นกำลังใจให้ คนที่ชอบทำงานวิจัยกับสิ่งที่มันเป็นขยะรอบตัวเรานี่แหละค่ะสายรุ้งก็ไม่อยากทิ้งอ่ะอยากจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์อะค่ะ ขวดก็ไม่ทิ้ง แล้วก็พวกเนี้ยสายรุ้งจะทิ้งสายรุ้งก็นึกได้ เอ๊ะทำไมเราไม่ลองทำแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สายรุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ